บักหล้าเป็นหยัง ฮะ เอ้ยซึมอยู่หลายวันเนาะ แพนครับ แพนครับ โอ้ย แล้วจมอีหยังล่ะน่ะฮะ ฮะ แล้วจมอีหยังอ่ะบักแพน พี่ป๋าครับผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ จมอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นนะครับพี่ป๋าครับ ไล่เด้อนี่ เจไล่นี่เขาป่าเขาดงไปแล้วครับพี่ป๋าปูนมันไปทั้งปุ่นแล้วครับ ทักทายทุกคนนะจ้าเมื่อคืนฝนตกบ่ บ้านสวนบักแพนฝนตกแห้งแห้ง โอ้ยผมละมาแห้งอากาศแน่นี่สินอนเบิดมือตีตัวนอนเบิดมือ บายก็คือสิบ่ได้พ้อกันดอกจ้ากันดอกจ้าเพราะว่าบักแพนสิตีตัวยาวเลยจ้านอนยาวนอนนอนรถไฟไปเลยครับพี่ป๋าฝากทายเด้อก่อนที่ผมจะถอดจิตถอดจิตแล้วก็สิมาพ้อกันได้บาดนี่ นอนยาวเลยเด้ออากาศดีป่านนี่ แล้วคอยมานานแสนนานอากาศดีดี มื้อนี้ผมลาบ่ครับ ผมลาบ่ครับ เออเป็นจังได๋ครับตื่นแล้วเด้นี่ตื่นรอบแรก ฮะตื่นรอบแรก เอออากาศดีแฮงโอ้ยเก็บไม้เก็บมือ นอนนอนนอนอากาศดีๆแนวนี้